สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดิน วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราคาหน่อไม้ที่ถูกลงในหน้าฝนนะทุกคน มาเราจะมาให้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะของ แนวคิดสำหรับเพจเรานะทุกคนมาก่อนอื่นขอ ถอด <laughs> หลวงพ่อหลายๆทั้งหลายนี่ออกก่อน ข้อแรกที่ คนที่จะปลูกไผ่สำหรับขายหน่อจะต้องรู้นะทุกคนก็คือเรื่องราคาของผลผลิตเราเนาะหรือหมายถึงหน่อไม้นั่นแหละ ก็ เราต้องรู้ว่าเราอยากปลูกเพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าหน่อไม้ในหน้าแล้ง มันมีราคาสูงใช่ไหม นั่นคือ แรงจูงใจที่เรา หันมาปลูกหน่อมาปลูกไผ่เพื่อขายหน่อกันเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้อีกว่า กลไกราคาของหน่อไม้ ในทุกฤดูเป็นยังไงที่จริงแล้วไม่ใช่แค่หน่อไม้ทุกคนพืชทุกตัวที่เราจะปลูกนะ เราต้องรู้ว่ากลไกราคาในฤดูไหนเป็นยังไงเราจะได้ ทำตัวให้ถูก ปรับตัวเองให้ได้ทำใจให้เป็นประมาณนั้น โอเคเรามาเข้าเรื่อง ก็คือ หน่อไม้มันจะแพงหน้าแล้งแล้วมันจะถูกลงในหน้าฝนใช่ไหม ฉะนั้น คุณเตรียมกอบโกยไปเลยหน้าแล้งเตรียมทำหน่อเตรียมดูแลให้เต็มที่ให้ได้ผลผลิตเต็มที่ส่วนหน้าฝนสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำตัวให้ชิน ทำใจ กับเรื่องตลาดใช่ไหมว่า หน่อไม้ ที่ออกพบ น้ำฝนเนี่ยมันก็จะออกเยอะกว่าปกติ กำลังซื้อก็จะน้อยลงใช่ไหมของจะล้นตลาดแล้วทุกคนแล้วหน่อไม้ดันออกเยอะด้วย นั่นน่ะเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวพืชทุกอย่างเราต้องปรับตัวไม่มีพืชตัวไหนที่จะขายได้ตลอดทุกวันนะ เราต้องรู้ว่าหน้าฝนเราจะทำยังไง ก็คือบ้านสวนธนาคารดินของเราก็เลย แปรรูปทุกคนนี่อย่างที่เห็นเลยเราพูดเรื่องแปรรูปนี่เป็นหน่อไม้อัดถุง เราก็ได้ลงวิธีอัดกันไปแล้ว ว่าทำยังไงถึงจะสามารถเก็บอยู่ได้เป็นปีนะทุกคน ถ้าหน่อไม้อัดถุงที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะ นี่เป็นรูปแบบปกติได้เป็นแบบเป็นส่วนของยอด แล้วทีนี้ของเราอ่ะเรามีการตัดยอดไผ่อย่างนี้นะเรามาเล่าถึงเรื่องของเราก่อนนะ ตัดยอดไผ่ปุ๊บมันจะมีข้อป้องอ่อนมันเนาะนี่เราก็แยก ชิ้นส่วนของไผ่เพื่อมาอัดถุงด้วย เห็นชัดไหม ก็ใช้นี่แหละก็ ป้องแยกออกจากยอด แล้วก็ มีฟังก์ชันที่3ตอนนี้เป็นหน่อไม้ชิ้นนี่ อัดถุงเรียบร้อย นี่คือการแปรรูปที่เก็บไว้ได้เป็นปีทุกคนนะแล้วก็มี หน่อไม้ดองเห็นชัดไหมหน่อไม้ดองใส่กระปุกแบบนี้ หน่อไม้ดองนี่ก็มีหลายแบบเนาะมีแบบแผ่นใหญ่มีแบบชิ้นใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มีแบบสับชิ้นเล็กแบบนี้ด้วย เดี๋ยววันหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาจำเพาะเจาะจงเรื่องหน่อไม้ดองกันอีกทีหนึ่งนะแต่วิธีการทำทั้งหน่อไม้อัดและหน่อไม้ดองเราได้ลงคลิป ไปหลายรอบมากเลยทุกคนแต่ว่าก็พยายามจะลงให้ได้ทุกปีนะทุกฤดู แบบไปทุกฤดูฝนของทุกปีประมาณนั้น อาจจะลงปีละ2-3ครั้งเลยก็ได้ เพราะว่าผู้ติดตามใหม่เราเข้ามาก็จะอาจจะหาคลิปไม่เจอเนาะเพราะมันจะอยู่ลึกเกินไปนั่นแหละ นี่ก็เป็นแนวทางของเราก็คือทำใจแล้วก็แปรรูปแล้วก็เก็บไว้ ถ้าเก็บในระหว่างที่เราเก็บไว้มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ขายเลยใช่ไหมอันเนี้ยเราก็ยังสามารถขายได้แล้วแถมทำเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ย มันสามารถส่งไปขายที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ สำหรับคนที่เขาอยู่ไกลที่ไม่ใช่คนแถวแถวบ้านเราที่ ไม่กินแล้วเบื่ออะไรประมาณนี้สำหรับคนที่อยู่ในเมืองที่หากินยากเขาเห็น ของพวกนี้เขาก็ยังอยากจะกิน แล้วเราก็สามารถที่จะจัดส่งผ่าน โลจิสติกหรือขนส่งได้นั่นแหละก็เป็นการปรับตัวของคนที่จะทำนะคนมันเป็นหน้างานของเรา สู้อุตส่าห์ปลูกมาจนมันโตได้แล้วเนาะ สู้อีกนิดนึงเพื่อที่จะหาวิธีการขาย ให้ได้ ประมาณนั้นทุกคนก็นี่เป็นแนวทางนะ เริ่มต้น ไม่ใช่เริ่มต้นหรอกมันเป็นแนวทางที่แบบที่เราทำมาแล้ว แล้วมันสามารถแปรรูปอะไรได้อีกเดี๋ยวเราก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนได้ดูเนาะ อย่างแรกเลยอย่าลืมต้องทำใจก่อนนะเรื่องราคา <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดแต่ละเรื่องให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละบ๊ายบาย